안녕하세요 สวัสดีสวัสดีคนดูด้วยนะคะ 안녕하세요 วันนี้จียอนจะมาทำต๊อกบกกินั่นเองทุกคนใส่น้ำให้เต็มไปเลยครับ รอน้ำเดือดเนี่ยระหว่างที่น้ำมันจะเดือดเนี่ยจียอนก็ต้องใส่โกชูจังกับทุกคนนี่เห็นอย่างนี้ก็มีความเป็นแม่สีเรือนอยู่นะ จียอนทำหม้อเองเลยนะคือแบบอันนี้คือแบบไปจ้างเขาตีมาเลยนะกะแบบว่าทำขายนะเนี่ยวันนี้ปริมาณคือปริมาณทำขายทุกคนแบบเดี๋ยวอันนี้จียอนก็จะขออนุญาตใส่นิดนึงเนาะก็คืออันนี้จียอนจะใส่เพราะอะไรอันนี้เป็นพริกป่นเกาหลีค่ะทุกคนอยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยคะประมาณนี้ก่อน คือจียอนจะดูสีก่อนคือพริกเกาหลีเนี่ยจะไม่เน้นเผ็ดแต่เน้นสีสวยแล้วต๊อกบกกิไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมตอนแรกมันเป็นน้ำแบบนี้นะคะเพราะว่าปกติที่มันเหนียวได้เนี่ยเพราะว่ามันใส่ต๊อกเพราะว่ามันจะมีน้ำของต๊อกออกมาคล้ายๆเหมือนคล้ายๆแป้งมันนะคะทุกคนแต่จริงๆน้ำต๊อกเนี่ยมันคือน้ำข้าวเหนียวนั่นเองนะแล้วก็เราจะเอาความเผ็ดนะคะ
ของพริกป่นไทยใช่ไหม
อันนี้พริกป่นไทยเพราะว่าทุกคนพริกป่นไทยเนี่ยจียอนชอบใช้เพราะว่าหนึ่งมันจะเผ็ดแบบไม่แบบไม่ติดคอมันจะรู้สึกว่าตรงนี้มันจะแบบไม่ เขาเรียกว่าแบบมันไม่แบบ
ไม่แสบ
คันคออะแต่ว่ามันจะเผ็ดจริงอันนี้คือไอเนี้ยที่มันเป็นรูปผัดไทย
อ่า
รูปผัดไทยแล้วก็เป็นถุงสีฟ้าน่ะไม่รู้ยี่ห้ออะไรก็ไปหาซื้อกันหน่อยแต่ว่าอันนี้จะเผ็ดกว่าพริกป่นปกติประมาณ 3-4 3 เท่าเลยมั้ง
อู้
เพราะฉะนั้นจียอนจะใส่แบบทีละนิดเอาเผ็ดมากใช่ป่ะเอาทีละนิดๆก่อน
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ทีละนิดๆก่อน ทีละนิดๆก่อนนิดเดียวนิดเดียวพอ
เดี๋ยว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 ทีละนิดทีละนิด
พอละพอละ ทีละนิดทีละนิด นะคะต่อไปถ้าใครหามุลหยอดได้
อืม
เนาะ
น้ำเชื่อมใช่ไหม
มุลหยอด เป็นแบบนี้มันจะเป็นสีแบบนี้มันจะข้นๆทำให้มันจะหนืดขึ้นแต่ถ้าใครหามุลหยอดไม่ได้ เซเว่นจ้ะ สามารถใช้ตัวสปอนเซอร์ไม่มีนะจ๊ะบอกก่อน ชิมไป บ่นไป ยังไม่ได้ชิมเลยจ้าอันนี้เราดูสีเราดูไอ้นี่ก่อนเฉยๆนี่เราสามารถใช้มุลหยอดตัวไม่มุลหยอดน้ำเชื่อมตัวนี้ได้แต่ว่าน้ำเชื่อมตัวเนี้ยต้องใส่อัตราส่วนที่มากกว่ามุลหยอด ประมาณเท่าหนึ่งเพราะว่าความหวานกับความหนืดมันไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นจียอนจะใส่มุลหยอดแล้วนะ อันนี้คือมุลหยอดก็คือถ้าใครอยู่เกาหลีจะรู้จักมุลหยอดดีเนาะแต่ว่าอันนี้ เราก็ใส่เข้าไป อาหารเกาหลีต้องเน้นหวาน ประมาณนี้ก่อน
หวานหวานเผ็ดเผ็ดใช่ไหม
ใช่หลังจากนั้นเราก็ต้องใส่ น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลทรายใครอยากจะใส่ผงนัว ก็แล้วแต่อัธยาศัยของท่าน อันนี้คือฝาเขียวเกาหลีจะไม่ใช้น้ำปลาเพราะเกาหลีไม่มี
ซอสปรุงรส ใส่ซอสปรุงรส
ใช่ซอสปรุงรสประมาณนี้อันนี้ประมาณนี้พอ
ซอส ปรุงรส
เรากะก่อนเราลองชิมก่อนดิได้ยัง
โอ้ใหญ่
โอ้สะใจมาก
อืมเป็นอย่างไร
ยังเผ็ดน้อยไป เสร็จไปอีกหนึ่งชุด
โบ๊ะบะ
โบบะไป เนาะก็อันนี้คือตามรสนิยมของใครของท่านนะจ๊ะส่งมาทางฟู้ดแพนด้าหน่อยจะมาชิม <laughs> ถ้าใครอยากได้สูตรนะคะก็ดูตามจียอนนี่แหละเพราะว่าจียอนสอนแบบ เรียวๆนะคือแบบทำไปด้วยชิมไปด้วยเพราะไม่ใช่มืออาชีพเหมือนกันแล้วปริมาณขนาดนี้ก็เพิ่งเคยทำนะคะ
กะยาก
กะยากอยู่ก็ต้องค่อยๆทำแหละ แล้วก็เค็มอีกนิดนึงมันไม่ค่อยเค็ม อ่ะขนาดเราใส่โกชูจังไปเยอะแล้วเนาะ ปึ๊บใส่ไป ได้อยู่แหละ
ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละ
ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเราก็ค่อยๆเคี่ยนะคะ ลองสิ
อืมนัวยัง
เดี๋ยวเราต้มไปสักนิดนึงมันจะเผ็ดขึ้นนะ หลังจากนั้นนะคะทุกคน อะไรต้องใส่ก่อนให้ทายสิ
มีอะไรอีกอะ
เอาต้องใส่ผักนี้นะคะทุกคน ต้นหอมเนี่ยต้องใส่ ทำไมต้องใส่ ต้นหอมนี่คือตัวเร่งทำให้กลิ่นหอม แล้วอันนี้ง่ายๆเลยแครอทแมคโครโลตัส ที่ไหนก็มีขายและสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะทุกคนนี่
หอมใหญ่
หอมใหญ่ ต้องมากๆต้องแบบเยอะจริงๆนะไอหอมใหญ่นี่ประมาณคืออัตราส่วนผักเนี่ยแล้วแต่คนชอบแต่ว่าหอมใหญ่เนี่ยต้องอัตราส่วนที่เยอะที่สุดนะจ๊ะ ก็หอมใหญ่นี่กับ ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะต้นหอมญี่ปุ่นถ้าใส่ไม่มีจริงๆทำยังไงใช้ต้นหอมทั่วๆไปก็ได้นะแต่ว่าความอร่อยความหอมเนี่ยหรือว่าสีสันหรือว่าทรงเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้เท่ากับไอ้นี่นะเลี้ยงทั้งอำเภอไหมเนี่ย <laughs> ไม่ค่ะอันนี้แบบ แต่จียอนนี่ไม่มีใครเอาทั้งอำเภอ <laughs> ขายช่วงขายของของจียอนเนี่ยละนี่ไงเป็นแม่สีเรือนนะทุกคนนี่ อันนี้คือแบบ วิธีแบบสีสวยมากเลยเนาะอ่ะทีนี้พอเราใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บอะไรต่อ เราใส่เลยจ้าใส่ ต๊อกนี่ใส่เป็นที่หลังสุดนะ
อันนี้คือ
อันนี้คือพวกอันนี้ลูกชิ้นแล้วแต่เราเลยค่ะจะใส่ลูกชิ้นปลาจริงๆเกาหลีมันจะใส่ลูกชิ้นปลาแผ่นอะเคยเห็นใช่ไหมแต่ว่าจียอนอะเอาแบบบอกแล้วไงสูตรที่ ให้ทุกคนเอาไปทำตามที่บ้านได้เนาะ เพราะฉะนั้น จียอนจะไม่เอาแบบอันที่มันหายากอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเราเอาที่แบบ มีทั่วๆไปนะ พระเอกของเรามาแล้วนะคะ พระเอกของเรามาแล้วนี่ค่ะต๊อกนะคะอันนี้หาซื้อได้ที่ไหนแมคโครจ้า ท็อปมาร์เก็ตถ้ามันลำบากก็แมคโครจ้า ถูกด้วยไม่กี่บาท
อื้อหือ
ต๊อกเนี่ยประมาณ100 กว่าบาทเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสูตรถูกมากเลยแล้วก็ซื้อลูกชิ้นมาถ้าเราซื้อลูกชิ้นมาเองก็จะถูกกว่านี้แต่ว่าจียอนไปซื้อลูกชิ้นที่มันย่างมาไง มันก็จะประมาณซื้อลูกชิ้นมาประมาณ100ผักเนี่ยไม่กี่บาทนะทุกคนแล้วก็ไอ้ต๊อกเนี่ยประมาณให้เอกของเราก็ประมาณ100เนาะขอบคุณคนดูด้วยนะคะดูสิทุกคนแบบ ทีนี้ถ้าทุกคนอยากจะใส่เกี๊ยวซ่าเนี่ยค่ะยังไม่ต้องใส่ตอนนี้นะเกี๊ยวซ่าเนี่ยให้ไปทอดก่อนห้ามเป็นเกี๊ยวซ่าแบบแข็งหรือว่าเป็นเกี๊ยวซ่าอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นเกี๊ยวซ่าแข็งเนี่ยหรือไม่ก็เกี๊ยวซ่าที่มันไม่สุกอะค่ะหรือถ้าเราไม่ได้ไปทอดก่อนเนี่ยข้อเสียของมันคือเราใส่ไปปุ๊บมันเละเลย
มันจะเหมือนต้มใช่ไหม
เพราะฉะนั้น มันจะกลายมันจะแย่ๆมันจะแบบว่าเหลือแต่ซากวิญญาณมันนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะกินนะคะแนะนำว่าให้ทอดไปแบบนี้แล้วก็เอามาจิ้มกินจะเด็ดกว่านะจ๊ะ
ร้อยกว่าแล้ว
ขอบคุณสำหรับทุกวิวเลยนะคะน่ากินมากขอบคุณค่ะ นี่เดี๋ยวเราลองชิมกันก่อนนะชิมน้ำซุปก่อนนะว่าได้ที่อย่างไรจ๊ะ เผื่อต้อง ปรุงรอบสุดท้าย ไม่ต้องละ
ไม่ต้องแล้ว
รส
เลิศแล้วใช่ไหม จัดไป
เราตักสุกก็ได้ละทีนี้เจียงก็จะใส่ไข่ละใส่ไข่นี่ค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนนี่ไข่ต้องใส่เข้าไปจ้าใส่ไข่ไป ใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะ ทำไมต้องใส่ไข่เพื่อที่ทำไมต้องใส่ไข่ตอนเดือดเพราะว่าไข่เนี่ยเราต้มสุกไว้แล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเราใส่ไข่เพื่อที่จะให้ รสชาติเนี่ยมันกลับมาให้มันคลุกกลมเข้าไปที่ตัวไข่แค่นั้นเองพอละจ้า ไปเอาตะเกียบมาด้วยนะคะจะมีมือปริศนามาแล้วทุกคนเราจะให้มือปริศนาเขาลองชิมกันก่อน
เดี๋ยวเราลองชิม
แซ่บมาก ใช่เลย โกชูจัง น้ำพริกป่นบุหยัดไม่มีใช้เป็นน้ำเชื่อม
หิวมากๆเลยค่ะ DIWGUN แต่ว่า
แนะนำถ้าอยากให้น้ำซุปเด็ดกว่านี้ก็แล้วแต่น้ำซุปพวกหมูกระดูกหมูกับน้ำซุปปลาอะไรก็ใส่ได้เหมือนกัน
บิวจัน บิวจันอุ้ยหอม อร่อยด้วย
อร่อยไหม เป็นเมนูที่เจียนถนัดที่สุดเลย
ชิมชิม อืม อร่อยมาก
กินหมดกดหนึ่งให้เจียนด้วยนะคะผม
กดหนึ่งกดหนึ่งเลย
เปล่าค่ะหนูไม่ได้ถามหนูแท็กเพื่อนขอโทษ
อ๋อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ติดตามจียอนด้วยนะคะที่ เพจ Facebook ด้วยแล้วก็ สามารถติดตามได้ที่ จียอนนิ่มๆนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้คือจิ้มเสร็จ ขึ้นเลยค่ะจิ้มเสร็จปุ๊บนี่ กันเลย
มือปริศนา
สวัสดีค่ะ안녕 안녕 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 안녕하세요
อืม
เด็ดมาก อันนี้จะ feel แบบเหมือนกินหน้าหนาวอะ
ใช่ ตอนนี้ก็หนาวด้วย โอเค
สตูจียอนวันนี้88องศานะคะทุกคน
ต้องเป็น
ให้มันได้ feel แบบ งอนๆ <laughs> พี่ต้นมาแล้วมือปริศนาหมายเลขหนึ่งมาแล้วนะทุกคน กินหมดไหม มีทีมงานช่วยกินครับผม
ปริศนา
อันนี้6ที่มูลค่าไม่เกิน500 บาทชัวร์ๆ6 ที่
อุ้ยน้องไม่มา
อันนี้ทำเลี้ยงทีมงานเลยนะ
กินหมดไหมคะ
ทำไม่เจียงคนเดียวไม่หมดค่ะยอมรับ
กินกี่คนถึงจะหมด
มันเนี่ย1 2 3 4คน 4คนค่ะนี่แต่นี่สำหรับ6ที่เนาะน่ากินจังมากินด้วยกันได้นะคะ โอ้ร้อนมาก กินกับข้าวสวยได้ค่ะแต่ว่า ถ้าให้แซ่บกว่านั้นใส่เส้นมาม่าลงไป
อือหือ
เด็ดมากมันจะ เลย
อืม พูดถึงแล้วก็
อยากไหม
อยาก <laughs> เอาเลย
ไปเอาเส้นมาม่ามาใส่เลย
ป้าบเขาให้
ไม่ต้องซดน้ำ หรอครับ ไม่เห็นซดน้ำเลยแต่ดูน่าอร่อยไม่คือ ต๊อกบกกิจะไม่ต้องซดน้ำก็ได้ค่ะแต่ทีเนี้ยอันนี้ jion จะทำแบบว่า jion จะทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่น้ำเยอะนะคะทุกคนเพราะว่า jion จะชอบแบบไม่หนืดมากทุกคนแล้วน้ำซุปเนี่ยมันก็จะแบบกินแล้วอร่อยเห็นไหมพอกินกับน้ำซุปเนี่ยมันก็จะแบบ ฟินมาก ทำเองก็จริงอ่ะแต่ก็อร่อยอยู่อ่ะ
อร่อยนะ
ขออภัยที่ชมตัวเองนะ 제가 공주병이 조금 있나 봐요. 자기가 해놓고 되게 맛있다고 하고 있어요. เนื้อปริศนาช่วยหมดแน่นอนเลย อยากกิน พีบิมกุกซูครับได้ค่ะต่อไปเมนูต่อไปพีบิมกุกซูนะ จาจังมยอนพีบิมกุกซูนะคะ แล้วก็อะไรอีก ทำไมกินเสียงดังจังคะ ไม่ค่ะทุกคน ASMR ASMR นิดนึง
2,500 ปังมาก
ระเบิดเลยวันนี้
วันนี้ระเบิดเลย
อย่าลืมถ้ารักจียอนชอบจียอนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้จียอนด้วยนะ นี่ทุกคน นี่เลยค่ะ
ช่วยกันแชร์นะคะ อุ้ย3แชร์
3K
3K แล้ว แบตเตอรี่เหรอ อืม อืม มาม่าต้องเข้า
ทุกคนคืออร่อยมาก สูตรที่จียอนแจกไปเนี่ย
อร่อยจริง
ทำกินได้เลยแซ่บจียอนบอกว่าโกหกไม่เป็น สวยมากๆเลยจ้าคำมาสมิดาคำซามิดาซาเงียว
อุ๊ยหอมหอม
สามารถติดตามจียอนได้ที่ TikTok ด้วยนะถ้าอยากจะคุยกับจียอนแบบเนาะ ก็
ไลฟ์สด
ไปพูดคุยกัน
มันเริ่มเข้มข้นแล้วอะ
ยิ่งต้มยิ่งข้นนะคะ
นั่งตรงนี้ก็หนาว สักหน่อยพี่
เราลืมชิมอะไรกันหรือเปล่า
ใช่กินจะหมดอยู่แล้ว
จ้วงไปเลย
อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้คือกักตุกีค่ะแต่ไซยักษ์จียอนทำเองแบบไซยักษ์ยักษ์เลยจ้า
โอ้ มันคล้ายๆกิมจิไหม
มันคือกิมจิหัวไชเท้า
อ๋อ
นี่ค่ะ หัวไชเท้ากิมจิ ไซยักษ์ยักษ์
อ๋อนี่ อัด ผักที่มันเริ่มไอ้นี่แล้ว
อร่อยมาก